GarminVivoactiveHR นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือไม่สามารถทัชสกรีนได้นะครับ อันนี้ลูกค้าไปซ่อมมาเองนะครับ เปิดยกเปลี่ยน แบตเตอรี่นะครับนี่นะฮะไม่สามารถทัชสกรีนได้นะครับ กดเข้า โหมดกิจกรรมนะครับนี่นะฮะไม่สามารถทัชสกรีนได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวทางร้าน RockleeBike จะดำเนินการ ออกมานะครับ เปิดออกมา ทดลองเปลี่ยนชุดหน้าจอใหม่นะครับ ซึ่งตรงนี้ ยังไม่ทราบได้ว่าเป็นที่อะไรนะครับ แต่ก็ คาดว่าน่าจะเป็นที่ชุดหน้าจอชำรุดนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้าแกะเปิดเปลี่ยนแล้ว ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ น้ำเข้าหรือเปล่านะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวยังไงทางร้าน RockleeBike ดำเนินการเปลี่ยนชุดหน้าจอใหม่นะครับ ก็ซ่อมได้ไม่ได้ตรงนี้ 50-50 นะครับ เพราะว่าก็มีการเปิดซ่อมมาก่อนนะครับ แต่เท่าที่ดูนะครับนี่นะฮะก็ที่ชุดหน้าจอนี้ก็จะมีรอยนะครับ ตรงนี้ ก็ขอบคุณมากครับร้าน RockleeBike ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ